โอเค ลุย ตายเป็นตาย เฮ้ย เดี๋ยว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 เตรียมตัวก่อนจ้า เตรียมตัวก่อนจ้า หอมหวนไปก่อนนะจ้าโพลีแคทมาก่อนจ้า โอเค ผมพร้อมแล้วเพื่อนๆ อ่านข้อความก่อน ขออ่านข้อความหน่อย ไฟคือทางเลือกที่ดีที่สุด อ๋อ โอเค กดไลค์ ไอ้ยาฟารังว่ะ ฟารัง ฟารังเฮ้ยมันแทงแทงอ่ะมันแทงแทงอ่ะ เอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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  อุ้ยมันปาหอก อ๋อเสาหลบได้เสาหลบได้ เสาหลบได้ ไอ้ยา ว้าย หลบเสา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 อุ้ยมีตัว มีตัว โอเค ถ้าถ้าตัวข้างล่างแทงได้ถ้าตัวข้างล่างแทงได้ ว้าย เออ เออ ไอแมงกะจัว เออ เอาว่าเอาว่า เอาว่า เอาว่า เอาว่าเลือดลดเยอะว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยใช้เวทได้ไหม อุ้ยได้ ได้อ้าว easy mode เฉย easy mode เฉย เอาเอา เอา เอาไอ้ห่าไปโดนเห็ดไปโดนเห็ด เอาว่า ล็อก boss ดิล็อก boss ดิ เอาว่าเอาว่า เดี๋ยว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 ไอ้ห่านี่เห็บเยอะจัง อุ้ยมีของด้วยมีของด้วย งกหนึ่งงกหนึ่งไอเทมตีบวก อ๋อนี่มันจะกำลังจะเกิดใหม่เหรอ เออ โอ้ย วาย โอเค ไฟ เอาว่ะ เอา ไฟไฟจะหมดว่ะเพื่อน ชิบหายแล้วผมว่าผมว่าผมต้องรีบละผมต้องรีบละ อุ้ยของของของ งกอุ้ยศิลาแข็งด้วยอุ้ยของ drop item ตีบวก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ถ้าผมเคลือบดาบอะ เอาว่ะ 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 ตาย ได้ถ้วยรางวัล Phalanx Demon Vanquish คุณได้รับดวงวิญญาณปีศาจและพลังจินตนาการเหนือมนุษย์ โอ้ my god โอ้ my god easy ไอ้เหี้ยหน้าแดงยังยากกว่านี้